สวัสดีครับ สวัสดีครับผม FC ช่องสังวาล Channel ครับ เป็นยังไงบ้างเนาะครับผม FC มีใครโชคใครหมานบ้างเนาะครับ ตัวผมก็ไม่ได้ครับผม เน้นๆข้างล่างครับ ไม่ได้การบนครับผม เลขเด่นเลขดังเลขเน้นๆครับศูนย์สามขึ้นบนครับผม สังเกตหลายงวดแล้วครับ มาครบล่างผม ขึ้นบนมาหลายงวดแล้วครับ งวดหน้าให้ FC ซื้อล่างกันบนด้วยนะครับ งวดที่แล้วบนครับผม บนเด่นแปดครับ รองหกเข้าที่หกครับผม เข้าที่หกหลักร้อยครับ มาครบ บนนี้ไม่เข้าครับผม ผิดครับ ผิดก็ว่าไปตามผิดครับผม เข้าก็คือเข้านะ แต่สูตรล่างยังใช้ได้อยู่ครับ เด่นเก้าครับ เสียดาย เลขสัญจรครับผม เอาแน่นอนไม่ได้ครับ ไม่งั้นก็ จับเข้ากันแล้วครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ไม่น่ามาติดดับเลยครับ ดับตัวเองครับผม ขอโทษขออภัยหลาย ๆ ครับ ดับสิบล่างยังอยู่ครับ ดับหกครับผมงวดนี้ไม่ให้ดับครับ ถ้าใครอยาก ได้อยากได้เลขดับครับ ก็เอาสองตัวล่างบวกกันครับเจ็ดเก้าเจ็ดบวกเก้าสิบหกดับหกครับผม ง่าย ๆ ครับ เลขสัญจรครับ เอาแน่มานอนก็ไม่ได้ครับ <laughs> เต็มเต็มครับศูนย์สามขึ้นข้างบนจ้อยครับ เลขดับบนยังเอาอยู่นะครับ หลักสิบงวดที่แล้ว ผมให้ดับอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ สถิติผมไปไหนแล้ว หายแล้วครับงวดนี้ ดับศูนย์ครับผม ดับศูนย์หลักสิบบนครับ ให้ FC สังเกตครับผมเก้าปีนี้มาแรงครับ ตั้งแต่สามสิบเดือนเดือนสิบสองหกหกครับผม เข้าเก้าครับ เข้าที่เก้าครับ บนออกหกสองห้าห้าสี่สี่สองตัวออกแปดเก้าครับ รู้สึกปีนี้เก้าจะขยันครับ เดือนหนึ่งครับผมวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง เลขออกหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า หกหนึ่งข้างล่างสองตัวหกหนึ่งครับผม มาสองตัวเลยครับ เก้าขยันไหมครับผม วันที่หนึ่งเดือนสองครับปีหกเจ็ด รางวัลที่หนึ่งออกหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสาม ข้างล่างออกศูนย์เก้าครับผม วันที่สิบหกเดือนสองครับ ปีหกเจ็ดครับผม เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า สองตัวออกสี่สามครับผมเข้าที่เก้าบนครับ หลักสิบครับ งวดต่อมาครับ วันที่หนึ่งเดือนสามปีหกเจ็ดครับผม สองห้าสามศูนย์หกสาม ข้างล่างสองตัวออกเจ็ดเก้าครับผม ปีนี้เก้าขยันมากเลยครับ ศูนย์หกสาม เพิ่งจะออก วันที่หนึ่งเดือนสองครับผม ศูนย์หกสามแล้วมาออกหกศูนย์สามครับดูครับ <laughs> เลข ให้สังเกตครับผม เอฟ ซี ครับ งวดวันที่สามสิบครับ ออก สองตัวออกแปดเก้าครับล่างครับ งวดต่อมา เก้าเจ็ดเก้าครับผมบน พองวดต่อมาครับ มาออกศูนย์เก้าข้างล่างครับผม ต่อมาครับสิบหกเดือนสองครับผม สามเก้าห้าครับ จากล่างขึ้นบนครับผม ข้างล่างออกสี่สามครับงวดต่อมาครับ หกศูนย์สามข้างล่างออกเจ็ดเก้าครับผม สลับกันครับ ล่างมาบนบนลงล่างล่างขึ้นบน บนลงล่างอีกครับ งวด งวดต่อมาต่อไปนี่ครับสิบหก ทับสาม หกเจ็ดครับ ทำสูตรคร่าวๆไว้แล้วครับ เก้าครับ เด่นบนเก้าครับผม ซื้อติดเก้าไว้ครับ สลับดอกใช่ไหมครับ เอฟ ซี ครับ เก้าล่างขึ้นบนเก้าบนลงล่างเก้าล่างมาขึ้นบนอีกลงล่างงวดนี้ สูตรผมทำได้เก้าบนครับ ติดเก้าไว้ครับ งวดก่อนนี่เลขดับผมดับ ดับ ดับยังอยู่นะครับ ดับงวดที่แล้วดับดับสิบบนครับ งวดที่แล้ว ดับเก้าครับผม นี่ครับ สิบบนเก้าครับ ดับอยู่ครับ วันนี้ครับดับศูนย์ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ พยายามคัดกรองมาให้ครับ ช่วงนี้ งานยุ่งครับผม ขอโทษ FC ด้วยครับ หมดที่แล้วไม่งั้นก็เต็มเต็มเหมือนกันครับ เด่นเก้ามาแล้วครับ เด่นเก้ารองศูนย์ จับศูนย์สาม ไม่กันบนครับตับแตกครับผมมาดับเจ็ด เรียกสัญจรครับ หงายท้องมาหลาย อาจารย์ดังๆก็หงายท้องหลายคนแล้วครับ <laughs> เลขสัญจรครับผมสู้ต่อครับผม วันพระไม่ได้มีหนเดียวครับสู้ต่อไปครับ อยากให้สังเกตครับผม นี่เนาะ ก้าวขึ้นบน ลงล่างขึ้นบนลงล่างวันนี้น่าจะมาบนครับ เด่นเก้าครับติดเก้าไว้ครับข้างบน สายวิ่งสายลูดเก้าครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากมายครับผม FC ชอบให้กดไลค์ครับใช่ให้กดแชร์ กดฝากกดฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยครับผมสังวาล Channel ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม